สวัสดีท่านผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเตี่ยกับเสี่ยนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกอาทิตย์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องเถ้าแก่ทีวีแห่งนี้กับสาระความรู้ในเรื่องของการพัฒนากิจการในยุคดั้งเดิมสู่การบริหารธุรกิจในยุคทายาทนะครับมีการนำเสนอวิธีการในการบริหารกิจการตลอดจนการปรับปรุงกิจการนะครับจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในธุรกิจนะครับซึ่งทำให้คุณผู้ชมนั้นจะได้เห็นความรู้ในหลากหลายแง่มุมนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ทางจานรับสัญญาณดาวเทียมในระบบ KU Band หรือจะเข้าไปชมในเว็บไซต์ก็ได้นะครับที่ www.taokaetv.com ครับ ต้อนรับการเปิดภาคเรียนนะครับกับรายการเตี่ยกับเสี่ยในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับตำนานการศึกษาของชาวลำปางนะครับต้องถือว่าเป็นตำนานธุรกิจการศึกษาแห่งแรกเหมือนกันที่อยู่คู่กันมาอย่างนมนานทีเดียวครับนั่นก็คือโรงเรียนลำปางพาณิชยการและเทคโนโลยีซึ่งริเริ่มกิจการโดยดร.นิมิต จิวสันติการนะครับท่านเป็นนักบริหารวิญญาณครูครับที่ก้าวเข้ามาพัฒนาการศึกษาในเมืองรถม้ามากว่า 30 ปีครับ
หลังจากที่ศึกษาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดร.นิมิต จิวสันติการ ก็ได้ออกไปประกอบอาชีพอย่างหลากหลาย จนในที่สุดก็ได้ค้นพบว่าตนเองนั้นเกิดมาเพื่อเป็นครู ซึ่งภายหลังจากได้ไปเป็นคุณครูสอนให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆ จนในที่สุดจึงหันมาเปิดโรงเรียนของตนเองในวัย 24 ปีค่ะ มีชื่อว่าโรงเรียนลำปางพาณิชยการและเทคโนโลยี หรือ LCCT ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับอุดมศึกษาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในแถบภาคเหนือค่ะ
ที่นี่มีทั้ง ส่วนของโรงเรียนนะที่สอนอาชีวศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แล้วก็มาต่อเติมเป็น วิทยาลัย ในปี 2547 คือดั้งเดิมทีเนี่ย เราเปิดเป็นโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนลำปางพาณิชยการและเทคโนโลยีมาตั้งแต่ปี 2514 ก็สมัยนั้น ก็ผมก็อายุ 24 จบ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเมื่อปี 2แล้วก็ พยายามที่จะค้นพบตัวเองค้นพบอาชีพค้นพบสิ่งที่เรา รักสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากจะทำ ก็ไปพยายามทดลองงานหลายๆงานสมัยก่อนนี่งานเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ไม่ว่าจะเป็นราชการไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจไม่ว่าจะเป็นอะไรโอ้โหอัตราตำแหน่งว่างเยอะมากเลยสมัยก่อนไม่ต้องแย่งหางานกันทำขนาดนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวเองก็ไม่ค่อยชอบก็ไปพยายามทำหลายอย่างแม้แต่การค้าขาย ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมอาชีพดั้งเดิมของ เตี่ยกับแม่ ซึ่งทำมาเราก็พยายามลองไป ก็ทำก็ดูก็ดีอะแต่ก็ไม่ถูกใจ แล้วก็ได้มีประสบการณ์ในการที่ไป เป็นครูสอนพิเศษอยู่โรงเรียนอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ แล้วไปสอนเป็นชั่วโมงพิเศษชั่วโมงหนึ่ง35 บาท แล้วพอเข้าไปเริ่มไปเป็นครูเป็นอาจารย์ก็รู้สึกว่าชอบนะ ชอบแล้วก็2 อาทิตย์3 อาทิตย์เดือน2 เดือนก็ชอบมาก รู้สึกถูกกับนิสัย ถูกกับสิ่งที่เรารัก เพราะเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วก็ชอบถ่ายทอด ก็เลยเฝ้าสังเกตดู กิจกรรมต่างๆสภาพต่างๆทั่วไปในโรงเรียนที่เราสอน สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือมีนักเรียนต่างจังหวัดไปเรียนเยอะมาก และในจำนวนนักเรียนต่างจังหวัดนักเรียนจากภาคเหนือ มากกว่าภาคอื่นๆแล้วก็นักเรียนที่โน่นก็ ส่วนใหญ่ก็ไปเช่าหอพักอยู่ต่างคนต่างอยู่สมัยก่อนเดินทางก็ไม่สะดวกนะ ก็นั่งรถไฟไปก็อย่างน้อย 16-17 ชั่วโมงจะไปถึงถ้าจะไปรถยนต์ก็เป็นทางโคลนทางเกวียนไปลำบากมาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็แพง เราก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะทำไม ไม่มีโรงเรียนดีๆอยู่ที่บ้านนอกสักหน่อยเลย โดยเฉพาะบ้านเราเรามาจากลำปาง ถ้าเรา ทำโรงเรียนสถานศึกษาที่ดีๆและให้มีคุณภาพเท่าเทียมหรือเหนือกว่าสถานศึกษาในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพเนี่ยนะ และลำปางก็เป็นศูนย์กลางของภาคเหนือ สมัยก่อนนี่คนเชียงรายคนแถวจังหวัดใกล้เคียงพะเยาหรืออะไรจะเดินทางไปกรุงเทพนี่จะต้องมาขึ้นรถไฟที่ลำปาง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นลำปางก็น่าจะเป็น ศูนย์รวมถ้าเรามีสถานศึกษาดีๆก็จะต้องทำให้คนลำปางก็ดีคนทางภาคเหนือก็ดีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องห่างไกลพ่อแม่เสียเงินเสียทองมากมายที่จะต้องไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็อยู่ด้วยตัวคนเดียว ก็โชคดีก็สำเร็จการศึกษาถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีก็อาจจะล้มเหลวอะไรก็ได้
จากประสบการณ์ในการสอนหนังสือในโรงเรียนเอกชนที่กรุงเทพมหานคร ส่งผลให้ดร.นิมิตนั้น มองเห็นถึงปัญหาต่างๆนะครับของนักเรียนในการที่จะต้องเดินทางเข้ามาเรียนในกรุงเทพ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าดร.นิมิตจะมีวิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นอย่างไร